ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ซูวอนคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์สถานที่จัดงาน MCI ยี่สิบสอง หรือ MCI ยี่สิบสอง นะครับที่จังหวัดคยองกีประเทศเกาหลีใต้ เราไปชมบรรยากาศในงานกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Creator Zone นะครับ เป็นในส่วนของโซนบูธของทีม Maple Story ที่ได้รับการคัดเลือกจากทั่วโลกให้มาจัดแสดงที่งานที่นี่นะครับผม มีเกมอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ เริ่มจากอันนี้เลยครับผมเกม Maple Stone ก็เป็นเกม Maple Story ที่เขียนโค้ดออกมาที่เป็นเกมแนว Hearthstone นะครับผม เป็นเกมการ์ดสู้กัน เป็นเกมแนว Turn Based ก็เป็นในส่วนของตัวละครเกม Maple Story นะฮะ แล้วก็มีการจัดวาง ยู ไอ และก็เอฟเฟกต์ต่างๆของ Maple อันนี้เขาก็จะมีการสอน การเล่นเกม Maple Stone ด้วยนะฮะ สามารถเล่นสู้กันสองคนได้ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการเล่น กด แซด เอ็กซ์ อ๋อ อ๋อ งี้นี่เอง แกว่งแขนเยตินะฮะ แบบ <laughs> เยติไต่ขึ้นไปนะ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาหมุนไม่ได้ ต้องใช้ แขนแกว่ง แล้วก็ผลักตัวเองมา แล้วก็ มาชน เอา ตัวอื่นปลิวไปแล้ว เปเป้ อือ เอาแขนทุบหัวเพื่อนนะ <laughs> เออ ก็เป็น เกมที่แหวกแนวดีนะครับผม นี่ก็เป็น โปสเตอร์ของทีม เรามาดูเกมนี้กันนะ มันคือเกมอะไรเอ่ย มันชื่อ ซี ที ดี นะ กด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เคลื่อนที่ เอา เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว โอ้ กด C เป็นความมืดได้ด้วยครับ มีให้เลือก monster และอันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ของทีมนะครับผม ราวหนึ่ง ตีไม่ได้อะ อ่ะ อ๋อ ตั้งวาง แย่ละ ตั้งวางป้อม แป๊บเดียว หมดแล้วเหรอ เกมนี้เป็นเมืองริสโตเนียของอเดลนะ อืม ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรยังไงก็ต้องลองเล่นดูก่อน กด Q W E A L T ซ้าย Space Bar แล้วก็ Control มีแฟลชจัมป์โดดตีได้ มี flea market เข้าไปอ้อนี่มัน map ซ้ายเมืองนักนูสุดคลาสสิกนะ นี่มัน Maple Story พี ซี ชัดๆ มีเวลอัพด้วยฮะ
มันเหมือนเมเปิลปกติเลย
ใช่
โอ้มีคิดอ่ะ
มันชื่อว่า Maple Burning Carnival โอ้ อะไรเนี่ย มีโนสโตนด้วยเว้ย
อ๋อ
โอ้โห เราต้องการทำระบบนี้อะโอ้ มี skill
ให้เลือกอ๋อนี่คือการสุ่ม
โอ้ สุดจริงงานอันนี้
อ๋อนี่ขายทิ้งอ๋อแล้วมันใส่ skill ยังไง
อืม ไม่รู้เหมือนกันต้องลองอ่านตรงป้ายแล้วลองใส่ดูอะ
อ๋อ
อันนี้อะไรเอ่ย เป็นหมอด เป็นเจโดโรธีนะฮะ บอสชั้นบนสุดของ Tower of Oz เอ็ม โอ ดี Monster or Die เอ แอล ที ซ้าย แซด เอ็กซ์ Space Bar กด Z Left Shift อ่า เล่นยังไงไม่รู้ เฮ้ย มีเปิด skill อ้อมี minimap ด้วยอะ อันนี้น่าสนใจดิ ไปไหนต่อ โอ้ มีระบบการคุย เอ็น พี ซี รู้สึกว่าจะเป็น พี วี พี กันได้ด้วยนะ เฮ้ย ระบบการคุย ยู ไอ ค่อนข้างทำออกมาดีเลยนะ มันจะเป็นการ พี วี พี กับอะไรสักอย่างนะ ก็อันนี้เป็นโปสเตอร์ของเขา ทีม เอ็ม โอ ดี เกมนี้ก็เป็น ยู ไอ สมัย Maple ยัง closed beta อยู่อะ เอ่อ นี่วิธีการเล่น กด แซด เอ็กซ์ Left แอล ที Space Bar Left Control นี่เป็นเมืองลิทฮาร์เบอร์คลาสสิกเลยนี่หว่า อ๋อ มีไอ เอ็น พี ซี ที่ว่าพาเราไป map event ด้วย เมื่อก่อนนะไอเด็กถือสเก็ตบอร์ดนี่ ต้องกดเข้า warp ทีหนึ่งนะ <laughs> เพราะถ้ากดสองทีมันจะโหลดไม่ทัน อ๋อ ของเข้าตัวโดยอัตโนมัติ มีเก็บเวล อี เอ็กซ์ พี ขึ้นปกติ ได้อารมณ์แบบ Maple Story เวอร์ชัน closed beta ครับ อันนี้ก็ได้ feel ความคลาสสิกในอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้เป็นเมืองของเล่นนะฮะ อืม ลูกศรควบคุมและปุ่ม W A S D Left L T Space Bar Left Control Left Shift มันให้ทำอะไรเอ่ย กด เอฟ ห้า ตอนนี้เหมือนกับมันต้องจับคู่นะครับเกมนี้ เฮ้ย มีลูมินัสกับลาเนียด้วย มีซิกนัสอยู่ข้างบน มีร้านขายของด้วย โอ้ มีให้ซื้อ skill ตังค์ไม่พอ อืม อุ้ย กด control เป็นท่าโจมตี เอ๊ะป่าดาว ตีไม่ได้ อันนี้เหมือนกับต้องรอจับคู่อ่ะอ๋อมี guide tutorial การเล่นในนี้เรียบร้อยเลยครับ อ่ะ ดีดี อันนี้ก็คือเกมรถไฟนะ ซึ่งเป็นเกมที่เล่นแบบจับคู่ เนี่ยมีคลิปหน้าจอการเล่นมันอยู่ อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์ของคนทำ น่าจะมาตรงนี้แล้วกด E นะ เอ๊ะ เฮ้ย อะไร เออ ไม่ไป งง ลองเดินให้ทั่วๆ วาร์ปขวาดูดิ อ่ะ ที่วาร์ปขวา อืม มี ยู ไอ ด้วยครับ
เลือกสีฟ้าพี่
สีฟ้านะ อ่ะ กดเลือกสีฟ้าแล้ว ได้แล้วใช่ไหม เอา ไปไหนเนี่ย <laughs> งง แต่ก็มีวิธีการเล่นให้เห็นอยู่ในจอนี้นะ
어.
내가 보이면 안 될 게 보인다.
อันนี้เป็นเกมแนว Battle Arena นะครับผม
반반 날 리는 거 없어. 아까 공격이 그거 도끼 구름이야.
ตัวละครก็เป็น artwork จาก Maple Story นี่ครับ เล่นสู้กันแบบนี้เลย
Yes!
<laughs>
야하!
อ่า
게이지 어떻게 채운다고?
그냥 그거 네모 안에 들어가 있으면은 게이지가 채워져.
Battle Arena อันนี้คือเกมชื่อมิรินะ
이제 스페이스바만 누르면 돼요. 그리고 더블 점프도 가능합니다.
เป็นวิ่งกระโดด
아, 네, 맞 아요.
เก็บดาวแล้วก็หลบช้อน
네. 사만 오천 점 이상으로 게임 클리어하면 제가 선물을 드릴 거예요. 목숨은 세 번. 이렇게 장애물에 맞으면 목숨이 하나씩 깎여요. 아이고, 이래도 하나 깎이고. 아이고.
โอ้
<laughs>
เกมนี้มีสามชีวิต
도장 찍으셨나요, 혹시? 아, 네. 감사합니다. 게임 설명해드릴게요. 이게 별을 먹는 게임이에요.
เป็นเกม
작은 별, 큰 별이 있는데 작은 별이 백 점, 큰 별이 천 점이 어서 사만 오천 점 이상 먹으신 후에 미션을 클리어하시면 저희가 선물을 드릴 거고, 장애물이 날아오면 밑에 낭떠러지가 있어서
รูปแบบคล้ายๆคุกกี้รันนะ ในส่วนคลิปหน้าเราก็จะมาดูในส่วนของเกม Thailand Floating Market พรศักดิ์รัตน์นะครับ โดยทีม Mercurialz ของประเทศไทยนะครับผมที่ได้มาจัดแสดงในงานนี้เป็นทีมแรกจากเมืองไทยครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ